สวัสดีครับกลับมาพบกันกับพี่สุรชาติอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ มีเรื่องมาเล่าให้พี่น้องฟังเช่นเคยนะครับ อาจจะไม่ใช่เล่าโดยตรงแต่เป็นเรื่องที่ ได้ดูทางคลิปนี่แหละเป็นคลิปคลิปหนึ่งเนาะ ก่อนอื่นก็ขอ ขอบพระคุณพี่น้องที่ตลอดเวลาเข้ามาชมนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็มี คนเข้ามาดูเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ไม่มากเท่าไหร่ ยังไงก็ฝากแชร์หน่อยแล้วกันแต่พี่น้องไม่แชร์ก็ไม่ค่อยมีคนดูนะครับ ก็ ดูแลกันให้ตลอดนะอย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหน สำหรับวันนี้ก็จะมาคุยกันถึงเรื่องคลิป แล้วก็เป็นเรื่องดราม่าเล็กๆกันนะครับ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ คนคนหนึ่งแก เป็นพูดง่ายๆเป็นคนดังทาง YouTube พอสมควรนะครับนั่นก็คือ ป๋าแหวงนะครับป๋าแหวงแกได้เข้าไปขออนุญาตนะขออนุญาตเอ่ยถึงขออภัยป๋าแหวงด้วยนะครับ ที่เอา เอ่ยชื่อป๋านะครับคือป๋าแหวงแกเป็นคนชอบสนุกแกเป็นหมอลำนะครับคือถ้าชอบดูแกเอาคลิปไหนมาก็ดูคลิปนั้นนะครับแล้วแกก็ไม่มีพิษมีภัยกับใครหรอก แกก็ไปของแกนะไปของแกไปร้องรำทำเพลงอะไรนะ สร้างความเพลิดเพลินนะ ก็ สนุกดีนะครับ คลายเครียดนะถ้าดูป๋าแหวงแล้ว ไม่มีเครียดนะชอบดูทุกคลิปเลยนะครับ ก็ ป๋าแหวงแกไป อะไรนะ ก็เคยได้ยินแกพูดบ่อยๆแกอยากจะไป หมู่บ้านเผ่าหนึ่งอ่ะ ซึ่งมารู้ทีหลังก็คือเผ่าบลูนะครับก็เพิ่งเคยได้ยินเหมือนกัน เผ่าบลูนี่เขามีประเพณีก็คือ กอดได้หอมได้อะไรประเภทนี้นะครับ ที่ชาก็งงๆอยู่มันมีจริงเปล่าวะ ก็ปรากฏว่า คลิปก็เพิ่งออกประมาณสัก 2-3 วันนี่แหละก็ไปดูก็มีจริงๆนะครับ ก็มีการกอดหอมอะไรเล็กๆน้อยๆไม่ได้มีอะไรเสียหายนะครับ ก็เหมือนกับถ้าเราดูก็เหมือนกับ ผู้ใหญ่เอ็นดูเด็กไม่ได้เกี่ยวกับ ชู้สาวหรือว่าอนาจารอะไรก็ ไม่ขนาดนั้นนะครับ ดูก็น่ารักดีเหมือนผู้หลักผู้ใหญ่ก็คุยกับเด็กกับลูกกับหลานแค่นั้นเองแล้วก็ร้องรำทำเพลงนะครับ แต่ทีนี้มันก็มี คนดราม่านะ ก็เขาก็ เป็นคนในฝั่งเขาก็ มาแสดงความคิดเห็นว่ามันไม่ดีไม่เหมาะ อันนั้นก็เป็นความเห็นส่วนตัวนะ แต่จริงๆ ก็ได้ดูคลิปเนี่ยก็คลิปของอาจารย์ท่านหนึ่งก็บอกที่ท่านลงคลิปท่านก็บอกว่า ได้ขออนุญาต คนผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าคนที่ มี power ในหมู่บ้านแถวๆนั้นนะหมู่บ้านนั้นเขาก็รับผิดชอบแล้วเขาบอกว่าไม่เป็นไรทำได้ถ้าเป็นประเพณีบ้านเขาเอง แล้วก็ พ่อแม่เขาผู้ปกครองเขาก็โอเคเขาบอกไม่ถือสาอะไรเป็นธรรมดานะครับซึ่งก็ดูก็ไม่มีอะไรนะ ความในสายตาพี่สุชาตินะไม่มีอะไรครับ เหมือนผู้ใหญ่เอ็นดูลูกๆหลานๆไปก็แต่ ก็แปลกๆนิดนึงก็คือมาหอมอะไรประเภทนี้คือเขาเป็นสาวแล้วนะครับแปลกๆนะแต่ก็เป็นประเพณีเขานะ พี่สุชาติว่าอันนี้ไม่น่าจะมีปัญหานะครับแต่ก็ ก็ต้องระวังหน่อยหนึ่งนะ คือไม่ได้ว่าเลยนะคือมันเป็นประเพณีเขาอนุญาตด้วยนะ เข้าใจนะครับ แต่ก็ต้องระวังที่ว่าระวังก็คือบางทีคนที่อาจจะมีคนที่ไม่หวังดีหรือว่า สบช่องอันนี้เอาไป ขยายผลเดี๋ยวก็จะกลายเป็นว่าเราไป ทำไม่ดีไม่ร้าย มันก็จะไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็ด้วยความเป็นห่วงเนาะป๋าแหวงแกก็เป็นคนไทย คนอีสานนะครับคน บ้านจริงๆถ้าไล่ก็ไม่ห่างจากบ้าน พี่สุชาติเท่าไหร่ก็เป็นห่วงทุกคนคนไทยไม่ว่าจะเป็นคนอีสานพี่สุชาตินี่รักทุกคนนะครับ มาออกคลิปนี้ได้อะไรหรอกบางทีก็ ด้วยความเป็นห่วงพี่ๆน้องๆแล้วก็มาเล่าให้ฟัง นะครับก็ ไม่ได้ตำหนิอะไรนะเราอาจจะไม่รู้แต่เป็นประเพณีเขาเราไม่รู้เราก็ ดูไปก็ดูด้วยความเพลิดเพลินนะพี่น้องก็ไม่ต้องไปดู ในเรื่องเกี่ยวกับ ให้มันออกไปทางในแง่ลบแต่ว่าเป็นประเพณีนะประเพณีนี่มันมีจริงๆเราไม่ใช่ว่า ไม่มีนะครับมันมีจริงอาจจะเป็นบางท่านอาจจะเคยได้ยิน เป็นเรื่องเป็นราวว่ามันมีจริงๆแต่ไม่เคยเห็น พี่สุชาติเนี่ยเคยได้ยินแบบมีหมู่บ้านมีเผ่าแบบเนี้ยแต่ก็ไม่เคยเห็นก็เพิ่งเห็นนี่แหละ เขาก็ เอาออกมาถ่ายทอดให้นะก็เป็นการดีนะครับ ต่อไปก็ ยังไงก็ระวังเรื่องนี้แล้วกันแต่ที่ดูนะไม่มีอะไรเสียหายนะ ยืนยันได้เลยนะไม่มีอะไรเสียหายคลิปเนี่ย อาจจะแปลกๆตากับคนที่นั่นแล้วกันอาจจะถือเข่งขนบธรรมเนียมหน่อย ก็เป็นสิ่งที่ดีนะก็ไม่ว่ากัน เราก็ระมัดระวังเพราะเราเป็นคนต่างถิ่นนะเราเป็นคนต่างถิ่นคนต่างประเทศเนี่ย เดี๋ยวไปเดี๋ยวก็จะหาว่าเราไป มีวาระซ่อนเร้นอะไร ก็ระวังไว้เดี๋ยวเป็นคดีขึ้นมาเราก็ อาจจะเสียเปรียบนะครับมันก็จะ เราจะเสียเปรียบนะมันก็ เสียหายบางทีมีโทษมีทัณฑ์โดนปรับโดนอะไรไปก็ไม่ดีนะเสียเงินเสียทองนะ ไม่อยากให้ใครเสียเงินนะ พูดถึงเรื่องนี้ทำไมพี่สุชาติต้องมาเล่าเรื่องนี้ เรื่องเกี่ยวกับประเพณีต้องการก่อกระแสหรือเปล่า ไม่ต้องการนะครับ ไม่ต้องการเพราะว่า เรื่องขนบธรรมเนียมประเพณีของชนเผ่าหรือว่าของใครก็แล้วแต่ ของประเทศไหนแล้วมันจะมีอะไรต่างๆกันพี่น้อง คงจะเคยเห็นทาง ประเทศอื่นทาง คนผิวสีคนทวีปอื่นเนี่ย เขาก็จะมีของเขาต่างหากนะ ก็ไปดูแล้วกันซึ่งก็เป็นประเพณีเขานั่นแหละ แต่ประเพณีที่พี่สุชาติจะเล่าไปเนี่ยคือประสบด้วยตัวเองนะเป็นเรื่องที่ราวที่เกิดอยู่ในประเทศเราเนี่ย คือเมื่อปีพ.ศ. 2527 ตอนนั้นพี่สุชาติยัง จบมาใหม่ๆยังเป็นเด็กอยู่อายุ ไม่อายุ21 ปีนะครับยังวัยรุ่นนะครับยังจิตใจนี่แบบ ชอบอยากลองชอบอยากดูเหมือนกัน ก็ได้ทำงานชายแดนนะ ออกไปทำงานชายแดนไป มีหน้าที่ไป ฟื้นฟูมวลชนทำความเข้าใจกับมวลชนซึ่งมวลชนเนี่ย หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านชนเผ่านะขออนุญาตไม่บอกว่าเผ่าไหนเขาเคยอยู่ภายใต้อิทธิพลของ คอมมิวนิสต์มาก่อนนะครับมีกองกำลังติดอาวุธมี หน่วยอะไรต่างๆเป็นพอสมควรนะครับ ชาวบ้านนี่อ่านออกเขียนได้นะร้องเพลงเขียนภาษาไทยเขียนอะไรได้หมดเลย ถามเขาว่าทำไม อยู่ในป่าลึกขนาดเนี้ยทำไมถึงพูดไทย ภาษาไทยแล้วก็เขียนภาษาไทยเลยได้เขาบอกว่า ทหารปลดแอกเนี่ยเขาเรียกทหารปลดแอกเขาไม่ได้เรียกคอมมิวนิสต์นะ เขาเรียกทหารปลดแอกที่อยู่มาอยู่เนี่ยเขาบอกอยู่กับเขาหลายปีแล้วก็มาสอนเขาสอนให้อ่านหนังสือเขียนกอไก่อะไรจน รู้เรื่องสอนพูดไทยสอนร้องเพลงสอนอะไร เขาเป็นหมดเขาบอก เขารู้เรื่องหมดเลยนะครับ พูดภาษาไทยนี่ชัดแทบจะ 100% รู้เรื่องหมด แต่เขาไปที่แรกเขาไม่พูดกับเราเราก็นึกว่าเขาพูดไม่ได้ พอ 2-3 วันเขาคุยคุ้นกันเขาเดินมาคุยกับเราเราก็งง เขาก็เลยเล่าให้ฟัง พอเข้าไปนะ ก็ มีกลางคืนก็มีการจัดเวรใช่ไหมเราก็ไปดูแลหมู่บ้านทำความเข้าใจเขาเสร็จแล้วก็ไปจัดเวรจัดอะไร กลางคืนเข้าเวร ผลัดละ2 คน 3 คนเข้าตั้งแต่6 โมงเย็นยัน6 โมงเช้า ก็กลางวันก็เข้าฐานคือไปตั้งฐานปฏิบัติการอยู่กลางหมู่บ้านเลยนะครับ หมู่บ้านนี้ก็รู้สึกว่าจะใหญ่พอสมควร เดี๋ยวนี้หมู่บ้านนี้มีชื่อเสียงนะเป็นที่ท่องเที่ยวนะครับแต่ไม่บอกว่าหมู่บ้านไหนเผ่าไหนไม่พูดนะครับ ก็ไปก็ จนกระทั่ง วันหนึ่งก็เข้าเวร ก็เห็นเขาสังเกตเห็นเขาจะมีวัยรุ่นน่ะที่จริงๆก็คุ้นเคยกันเขาก็มาคุยด้วยบ่อยๆเขาก็บอกว่าเขาก็เดินกลางคืนนะเขาเดินในหมู่บ้านนะ ก็สงสัยมันไปทำไม 3-4 ทุ่ม 5 ทุ่มไม่ยอมหลับยอมนอนมันเป็นคอมมิวนิสต์หรือเปล่าแอบเป็นสายคอมมิวนิสต์หรือเปล่าก็ตั้งข้อสงสัยไปนะ บอกว่าก็ตามไปดูปรากฏว่าวัยรุ่นพวกนี้ไปยืนอยู่บ้านหลังหนึ่ง แล้วก็ไปยืนชุมนุมยืน ก็เรียกว่ายืนเอา สุมหัวกันอยู่นะแล้วก็อยู่ข้างๆบ้านแล้วก็ ทำอะไรไม่รู้ สักพักหนึ่งก็ มีผู้หญิงเปิดประตูออกมา แล้วก็เดินมาหา แล้วก็ผู้ชาย 3-4 คนเนี่ย ก็พากันเดินหนีแล้วเหลือทิ้งไว้คนหนึ่งพอสักพักหนึ่งผู้ชายคนนี้ กับผู้หญิงคนนั้นก็ เดินกอดกัน นะเดินกอดกันไปแล้วก็ไปนั่งอยู่ตรงโขดหินใกล้ๆกับบ้านเขานะใกล้ๆกับบ้านผู้หญิงแหละห่างอยู่ไม่ถึง10 เมตรหรอก ก็นั่งอยู่นะเอ๊ะ แล้วก็อยู่จน เกือบสว่างนะตี 3 ตี 4เขาถึงเลิกก็ แยกย้ายกลับบ้าน เอ๊ะก็แปลกๆจนวันหลังก็ถามเขา ถามคนที่นั่งอยู่นะรู้จักกัน ก็เลยถามไปทำอะไรมาเขาเล่าให้ฟังเขาบอกว่า ผู้หญิงคนนี้เป็นแฟนเขา กลางคืนเขาจะพาเพื่อนมาหาแล้วก็เขามาอยู่ด้วยกันแล้วเขาจะมีไม้อันหนึ่งไม้เป็นไม้ไผ่ประมาณศอกหนึ่งนะครับ แล้วก็ เหลาให้มันเป็นแบนๆนะเป็นแบนประมาณสัก ไม่เกินนิ้วชี้นะครับ ความหนานะแบบความใหญ่นะเป็นแบนแล้วก็ พอจะมาหาแฟนเนี่ย เขาจะไม่เข้าหาเขาจะไม่ไปเข้าไปคุยในบ้านนะ ก็เอามาแย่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  แย่เข้าไปตามช่องพี่น้องเคยเห็นบ้านชาวเขา บ้านชาวเขาก็จะเอาไม้มาผ่าใช่ไหมผ่าเป็นแผ่นๆแล้วก็ เอามามุงเอามาเป็นฝาบ้านน่ะคือก็อยู่ติดพื้นใช่ไหมแล้วมันจะมีรูจนช่องก็แย่เข้าไป แย่เข้าไปนี่เขาเล่ามาฟัง เขาบอกว่าแย่เข้าไปเสร็จ ผู้หญิงก็จะถ้าเขาเห็นผู้หญิงเห็นเนี่ย เขาก็จะเอามือมาจับไว้ให้รู้ว่ารู้แล้ว เดี๋ยวจะออกมาหา ก็จะจับเบาๆว่างั้นนะครับ เขาก็เล่าให้ฟังเป็นอย่างนี้โอ้ก็เข้าใจ แล้วทำไมก็เลยถามว่าแล้วทำไมไม่ ไปหาพ่อหาแม่เขาเข้าตามออก เข้าตามต่อออกตามประตู อย่างนี้ดีกว่าเขาบอกไม่ได้ ทำอย่างนั้นไม่ได้ถ้าทำอย่างนั้นถือว่าเป็นการ รบกวนพ่อรบกวนแม่รบกวนทุกคนในบ้าน ไม่ให้เกียรติเขาเสียมารยาทอย่างแรงเขาว่าอย่างนี้จะต้องทำแบบนี้ แล้วก็เขาจะออกมาเอง ก็สงสัยเข้าตามต่อออกตามประตูกลายเป็นเสียมารยาทนะครับแต่ก็เป็นประเพณีของเขานะ มาเราไม่ว่ากัน เขาเลยบอกว่า ก็เลยเรียกพี่สุริยะว่าพี่นะบางทีอายุเขาไม่ห่างกันเท่าไหร่นะ เขาก็เลยบอกว่าพี่อยากลองไหมล่ะเดี๋ยวผมจะพาไป เขาบอกว่างเมื่อไหร่ บอกผม ผ่านไปประมาณ 3-4 วันก็เลยว่างแล้วว่างแล้ว ขออนุญาต น้องคนนี้ เขาชื่อเจ้าจ่อ จ่อจริงๆมีต่อด้วยนะแต่ไม่บอกว่าต่อว่ายังไงนะที่เจ้าจ่อก็บอกว่าเดี๋ยวผมพาไปก็ เขาก็เหลาไม้มาหนึ่งบอกเนี่ยเอาให้พี่นะพี่ต้องไปแย่นี่นะ ทำแบบนี้แล้วพอไปถึงประมาณสัก 3 ทุ่มก็ เจ้าจ่อก็เอาไม้มาให้พี่สุริชาติเนี่ยแย่ก็มือสั่นไม่เลยครับแย่เข้าไปเลย แย่เข้าไป ก็แย่เข้าไปก็ แย่แย่ยาวๆสั้นๆยาวๆก็แย่เข้าไปเรื่อยๆนะก็ไม่มีใครจับ พอสักพักหนึ่งก็เหมือนมีอะไรมาดันไว้ อ้าวดันก็ เอ๊ะมันก็ยังไม่นิ่งนี่หว่าน้องคนนั้นบอกถ้าจับมันจะนิ่งๆอันนี้มันไม่นิ่งก็ยังก็เลยแย่ไปเรื่อยแย่เร่งเร่งเร่งแย่เร็วๆไปคือแย่แบบ คล้ายๆกับเมื่อไหร่จะมีคนมาจับวะ แย่ไปแย่จนแบบ แหย่จนเมื่อยอ่ะแหย่แรงๆแหย่แรงๆแรงๆนะสักพักหนึ่งก็ปรากฏว่า เหมือนมีคนมาจับอ่ะปั๊บแล้วก็นิ่งเลยทีเนี้ย อ้าวเฮ้ย ทำไมจับ มีคนมาจับแล้ว จับไม่จับเปล่านะกระชากไม้ที่พี่สุชาติถือเนี่ยกระชากเข้าไปด้วย อ้าวก็พี่ตกใจก็เลยบอกน้อง ไม้หายไปแล้วก็เรียกเจ้าจ่อแล้วจ่อก็ยืนดูอยู่ ไม้หายไปไหนพี่ไม่รู้หายไปแล้ว อ้าวเฮ้ยไม่เคยมีแบบนี้แล้วเนี่ย มีคนเขาดึงไปหรือเปล่าไม่รู้ เจ้าจ่อก็บอกว่าสงสัยพ่อกับแม่เขาหรือเปล่า พ่อกับแม่เขานั่นหรือเปล่าเขาไม่พอใจหรือเปล่า เปลี่ยนไปได้เว้ยไปดีกว่าไปดีกว่าแบบเนี้ยก็คุยกับเจ้าจ่อก็จะหนีแล้วนะครับ ก็เลยสักพักนึงก็มีผู้หญิงเปิดประตูออกมา ก็เลยยืนดูก่อนปรากฏว่าผู้หญิงเขาก็เดินมาหาเป็นผู้หญิงสาว ก็เดินออกมา พอมาถึงเขาก็พูด ภาษาชนเผ่าเขาเนาะ คุยกับเจ้าจ่อคุยกันเสียงแบบคล้ายๆกับไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ สักพักนึงก็ ดูท่าไม่ดีก็ผู้หญิงคนนั้นเขาก็เดินเข้าบ้านแล้วเขาก็คืนไม้ไผ่นั้นให้ พี่ชายก็ถือไม้ไผ่มา ก็เลยถามเจ้าจ่อเจ้าจ่อบอกว่าพี่เขาไม่พอใจนะเมื่อกี้เนี่ย เอาไม่พอใจเรื่องอะไรแหย่ไม้แค่เนี้ย มันเป็นอะไรนักหนาเขาว่า เขาบอกว่า เขาสงสัยว่าไอ้คนที่มาแหย่เนี่ยเขาเชื่อว่าไม่ใช่คนเผ่าเขาแน่นอน เพราะว่าคนที่ถ้าคนเผ่าเขาเนี่ย ถ้าแหย่เข้ามาเนี่ยเขาจะไม่แหย่แบบนี้ แล้วถ้าเอาอะไรไปบังๆไว้นิดหน่อยเขาจะรู้เลยเขาเลยจะหยุด เขาก็เลยอยากรู้ว่าที่เขาออกมาเนี่ย เขาจะมาดูหน้ามาที่ว่าไอ้คน มาแหย่เนี่ยมันเผ่าไหน ทำไมมันแหย่แบบนี้ ก็เลยถามเจ้าจ่อว่า แล้วแหย่แบบนี้คือแหย่แบบไหนอะ บอกว่าเผ่าแบบเนี้ยก็บอกว่าเผ่าเนี้ย มันแหย่ไม่หยุดเลย มันแหย่แบบ ขนาดมีอะไรมาตันมาขวางไว้เนี่ยมันยังแหย่อยู่เลย มันแหย่ไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองก็คนเดี๋ยวนี้เขาไม่แหย่แบบนี้ คนเผ่าเขา ต้องแหย่อีกแบบนึง ถ้าแหย่แบบเนี้ย ไม่ใช่คนเผ่าเขาแน่นอนอยากดูสิ ไอ้คนที่มาแหย่มันเผ่าไหนก็เลยเดินออกมา บอก ขออนุญาตพี่น้องอย่าคิดลึกนะเขาไม่คือเขาพูดอย่างนี้จริงๆเขาบอกว่าเผ่าเนี่ยไอ้ที่พี่สุชาติแหย่ไปเนี่ย มันแหย่ผิดปกติคือมันแหย่ไม่หยุด แหย่ไปแบบ อะไรมาขวางก็แหย่อยู่งั้นแหละ ไม่ใช่ชนเผ่าเขา ก็เลยอยากรู้ว่าชนเผ่าไหนพอเขารู้ว่าเป็นเจ้าหน้าที่ที่มาอยู่ตรงนี้ เขาก็ ไอ้อายเขาก็ไปเขาก็เดินเข้าบ้านไปก็เลยถามเจ้าจ๋อว่า เขาไม่พอใจนี่เขาเกลียดเลยเขา บอกไม่เขาชอบ พี่เนี่ยแต่ว่า เขาอายเขาไม่กล้าเขาแปลกๆเขาก็ตลกขำๆดีพี่จะเอาไหม พี่เอาได้เลยนะเดี๋ยวแหย่อีกรอบหนึ่งออกมาพี่จัดการเลยนะ มันง่ายขนาดนั้นเลยจอ เฮ้ยเขาแค่มานั่งคุยกันไม่ใช่ว่าง่ายอย่างนั้น ถ้าจะง่ายอย่างนั้นพี่ต้องจัดการตามประเพณี แต่จอเขาพูดอย่างนี้นะครับ ตอนหลังก็เลย เอาดีหรือเปล่าวันนี้ก็ไม่กล้านะบอกตรงตอนนั้นยังเด็กวัยรุ่นมากนะครับไม่กล้ากลัวแบบได้เมียแบบ ที่เราไม่ได้ตั้งใจอ่ะคือแบบคล้ายๆกับได้เมียโดยประมาท ยังชอบเที่ยวชอบใช้ชีวิตปกติอยู่ก็ไม่กล้า ก็เลย ไม่เอาละบอกแกจ๋อไม่เอาละแต่ก็ ใจนึงก็อยากจะลองอยู่นะก็เลยเอาไปเล่าเรื่องนี้ให้พวกเดียวกันฟังที่อยู่ในฐานเขาก็พากันขำเขาก็ เฮ้ยได้จะลองดูมั่ง ก็ไม่ทราบว่ามีใครลองบอกนะแต่ได้ยินข่าวว่ามีลองอยู่คนสองคนนี่แหละ จนกระทั่งไปเข้าหูหัวหน้าเขาก็เลย บอกว่าระวัง ใครไปทำอย่างนี้ต้อง รับผิดชอบนะเว้ย ไปหลอกต้มชาวบ้านเป็นเงื่อนไขเลยนะเนี่ยนี่หมู่บ้านเนี่ยเขา อยู่กับความนิดมาก่อนนะ ถ้าเกิดไปทำเป็นอะไรไม่ดีเนี่ยเป็นเงื่อนไขเรา ทางเราเสียหายนะเนี่ยถ้าใครไปทำต้องรับผิดชอบนะต้องเอาเขาเป็นเมียเลยนะ ปรากฏว่าก็ไม่มีใครไปนะครับ ก็เป็นประเพณีที่แปลกๆนะ นี่เรื่องเนี้ยมันเป็นความเชื่อเป็นประเพณีของเขาแล้วเขาไม่ถือด้วยนะเขาไม่ถือเขาไม่โกรธอะไรเขาบอกว่าเนี่ยทำอย่างนี้ถูก แต่ถ้าไปหาพ่อแม่เขาแบบ พ่อครับแม่ครับผมชอบลูกสาวแม่นะผมจะมาขอโอ้ยไม่ได้เลยนะ ไม่ได้เลยนะครับ เขาไม่ชอบเลยเขาไม่เอาบอกโอ้เสียไอ้คนเนี้ยเสียมารยาทมากเลยผิด แต่ถ้าเกิดเอามือมาแย่อย่างเงี้ย เขาเดินมาดูตัวเนี่ยถ้าเขาเห็นเนี่ย ถ้าเขาเห็นอย่างพี่สุชาติหรือว่าใครที่เขาไม่เคยเห็นถ้าเขาเห็นหน้าเห็นตาเขาชอบปั๊บเขาโอเคปั๊บเนี่ย เขาจะเดินเข้าบ้านแล้วให้เราแย่ใหม่รอบนี้ ได้เลยแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่า ไปทำไม่ดีไม่ร้ายหรือว่าทำอะไรนะก็จะนั่งคุยกันส่วน ถึงเวลาจะแต่งงานก็เขาก็มีประเพณีเขาอยู่ ซึ่งไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรนะครับ ก็ที่เล่าเรื่องนี้เพราะว่ามันเป็นประเพณีที่แปลกๆอ่ะพี่น้องอาจจะคิดว่ามันเป็นไปได้หรือเปล่า นี่ก็อย่างเรื่องของเผ่าบลูอะไรที่ปาแหวนกันไปเนี่ย เราก็ได้เห็นนะมันมีจริงๆนะครับอย่างเรื่องที่พี่สุชาติก็ประสบด้วยตัวเอง แล้วมีอีกอันนึงนะ มีอีกเรื่องมีอยู่ ก็พอสมควรเพราะว่าพี่สุชาติมีเพื่อน ที่ไปเรียนด้วยกันเนี่ย เป็นชนเผ่าเยอะนะครับ หลายคนเลยนะครับเขามีเรื่องจะเล่าให้ฟังเขาชวนไปด้วยแต่ว่า ยังไม่กล้านะครับแต่ชวนนานแล้วตอนนี้คงไม่ไหวแล้วนะเล่าให้ฟังแต่จะเล่า ในโอกาสต่อไปถ้ามีคนสนใจนะถ้าไม่มีคนสนใจก็จะหยุดเท่านี้แหละนะ ก็มาเล่าเรื่องนี้ก็คือ มาบอกว่าประเพณีแปลกๆมันมีอยู่จริงนะครับ อย่างที่ปรากฏขึ้นมาที่เป็น <laughs> ข่าวอะไรนิดหน่อย ก็อย่าไปถือสานะครับ ดีแล้วที่เขาให้ทำให้เราดูนะออกคลิปมาให้เราดูนะครับ ไม่งั้นเราก็จะพูดไปเฉยๆพูดปากเปล่าไปไม่รู้จริงหรือเปล่าเหมือนโกหกกันนะครับ ก็มาเล่าให้พี่น้องฟัง ทั้งเรื่องนี้แล้วก็เรื่องทั้งเรื่องของเผ่าบลูนี่แล้วก็เรื่องของพี่สุริยามีอยู่จริงแน่ๆนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ทราบว่ามีอยู่หรือเปล่านะ มันก็นานมาแล้วเนาะมันก็เปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยตามวิวัฒนาการสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปมีเรื่องความคืบหน้าต่างๆ ก็จะมาเล่าให้พี่น้องฟัง ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เจอโฆษณาก็ดูให้หน่อยนะครับ จะได้มีรายได้กับเขาหน่อย ไม่มีเลยนะครับ ไม่มียังไม่เคยได้เลยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณพี่ๆน้องๆที่ดูแลกันมาตลอด ก็คงจะดูแลกันตลอดไปสำหรับคลิปนี้ขอขอบพระคุณพี่น้องเป็นอย่างสูงนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ